คุณผู้ชมครับวันนี้ผมกลับมาที่ร้าน 24 by Po อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราไปในโซนของการบริการเรื่องของการนวดไปแล้ววันนี้โซนของร้านเสริมสวยก็มีอะไรน่าสนใจครับพี่เชอรี่รอผมอยู่ครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนของร้านเสริมสวย
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่ง ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมเข้ามาในร้านนี้นะตั้งแต่โซนนวดและไม่รู้สึกถึงว่ามีการจัดฮวงจุ้ยแต่จริงๆแล้วมีการจัดคุณผู้ชมลองสังเกตดูเอาให้ดูก่อนนะฮะ
ใช่
จัดตรงไหนบ้างนะ เอาเฉลยเลยกันนะ
คืออย่างนี้เวลาเราจัดเนี่ยนะ จัดฮวงจุ้ยเนี่ยอันนี้คือร้านเล็ก
ครับ อืม
ร้านเล็กที่อยู่ในร้านใหญ่
ครับ
เราต้องจัดก็คือไทเก๊กเล็ก
อืม
อาจารย์สอน
เรียกไทเก๊กเล็กนะ
ไทเก๊กเล็กก็คือมีการแบ่ง
อืม
เหมือนกับร้านใหญ่เลยแบ่งองศาแบ่งอะไรที่เราตัวเลขเข้า
ครับ อืม
จำด้านหน้าได้ไหมด้านหน้าของร้านใหญ่เนี่ยเลข8คือดาวน้ำเข้า
ครับ อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมส่วนด้านหลังเนี่ย ดาวภูเขา
อ่าฮะ
เลข8กับเลข9เข้าข้างหลัง
อืม
เราก็ใช้วิธีการแก้ ภูเขาคืออะไรเมื่อกี้บอกแล้ว
ภูเขาก็คือตู้
ใช่หลังร้าน
ใช้ตู้แก้อีก
ใช่
นะฮะ
หลังร้านก็จะเป็นตู้
ครับ
แล้วเราก็ข้างหน้ามันดีอยู่แล้วเราก็เสริม ด้วยคริสตัล
เออนะ
เป็นยุค 8เราต้องใช้คริสตัลในการเสริม
ฮะ โอ้
นี่ก็เป็นไฟ
พอใส่คริสตัลไปเนี่ยก็รู้สึกถึงร้านนี่มีการตกแต่งแบบ
ใช่
เข้าไปเดี๋ยวนี้เขาบอกสไตล์วินเทจ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ดูกลมกลืนแล้วก็ลักษณะของคริสตัลเนี่ยที่เห็นว่าพี่เชอรี่ก็ย้ำว่าคริสตัลนี่ต้องมีลักษณะหนึ่งที่เหมาะสมด้วยต้องมน
ต้องมน ต้องกลม
ไม่ใช่เป็นคริสตัลที่มีปลายแหลมพุ่งลงมาข้างล่างเงี้ย
แหลม ใช่ ตอนซื้อยากมาก คนขายก็งงมากเลยว่าจะเอา
ทำไมต้องมาเลือกอย่างนี้เหรอ
ใช่จะเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอแบบบางคนเขาก็ซื้อเขาอาจารย์บอกว่าคริสตัลก็คริสตัล
ฮะ
เขาบางคนเขาไม่ได้เรียนอย่างเรานะ
ครับ
เราเรียนมา
อืม
ลูกศิษย์อาจารย์นะ
<laughs>
บางอย่างก็ลืม <laughs> ก็เอาอาจารย์บอกว่า
เออ
อย่ามีแหลมจำไว้ของห้องนอนก็เหมือนกัน
ฮะ
แม้กระทั่งปากกาดินสอเราก็ต้องเก็บ
อืม
ของแหลมอย่ามีในบ้าน
อืม
คือเก็บเข้าลิ้นชักเข้าลงไปอย่าเอามาโชว์อย่าเอามาอะไร
ครับ
อาจารย์ย้ำนะเรื่องของแหลมนะ
อ่าฮะ
โดยที่ทั่วไปเนี่ยก็คืออย่ามีของก็มันคือปกติด้วยนะเดี๋ยวคนไปทิมไปแทงไปโดนอะไรอย่างงี้นะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็มันก็คนเดินผ่านไปของแหลมอาจจะมันตกใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบเหมือนกับ
เออใช่ นะฮะ ฮวงจุ้ยแบบธรรมชาติก็เลย
ใช่แบบชีวิตประจำวันของเราด้วย
<laughs> อ่าฮะ อื
ไม่บอกไม่รู้อันนี้
ม ไม่บอกไม่รู้
ใช่
ถูกครับแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็เอ้ยก็ดูสวยอ่ะ ดูนี่คือการตกแต่ง
ใช่แล้วส่วนมันจะมีไทเก๊กใหญ่ไทเก๊กใหญ่ที่บอกว่าภูเขาอยู่หลังบ้าน step หลังบ้านตรงเนี้ยคือตรงนั้นน่ะที่เราบอกเนี่ยจุดนู้นเนี่ยมันเป็นเลข 8
นะ ครับ อืม ครับ
ตรงเนี้ยหลังบ้านภูเขาเนี่ยคือเลข 9
อืม ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู step ของหลังบ้าน
เออ นั่นนะเนี่ยเอออ่ะตามมาเลยแล้วกันนะครับมาเลย
นั่น ถึง ร้านโดยรวมคือไทเก๊กใหญ่
ครับ
ไทเก๊กใหญ่เนี่ยข้างหลังบ้านเนี่ย
อืม
มี9ที่เป็นภูเขาฝั่งนี้จะเป็น 9
ครับ อืม
จนเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยจะเป็น 8
หลังห้องนวดนี่เป็น8
ใช่
นะฮะอืม
หลังเสริมสวยเนี่ยเป็นเลข9เข้า
ครับ
ถ้ามันจะมี layout เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบาย
ครับ
เราต้องมี step
อืม
เราก็พอดีตรงนู้นยก step เราก็ยกด้วย
อ่าฮะ
นี่ตรงนี้จะยก step เป็นภูเขาเห็นไหมคะ
ครับ
อันนี้
เออ
ตู้อันนี้ก็คือของไทเก๊กเล็กคือ
อันนี้มีตู้อยู่แล้ว
ตู้คือร้านเสริมสวย
โอ้ต้องแบ่งนะไทเก๊กเล็กไทเก๊กใหญ่ด้วยนะ
ใช่อันนี้ก็คือจัดตามไทเก๊กใหญ่ที่มี step ขึ้น
อืม
ขึ้นไปแล้ว
คือจริงๆเลข8กับเลข9เนี่ยมันต้องทำ step อย่างนี้อยู่แล้ว ก็
ใช่ก็คือ
จบเลยทำทีเดียว
ภูเขาใช่ก็คือทีเดียวมันก็เป็นพื้นเดียวกันหมด
ฮะ
แล้วก็เทพื้นใหม่เทพื้นให้มัน
ครับ
balance เข้าไปแล้วตรงนี้ก็เป็นเสริมสวยเราก็จะไปยก
อืม
step มันก็เป็นคนละโซนกันอยู่แล้วมันก็เข้ากับ
ใช่ เออ
เข้ากันพอดี
เออ
โอ้เวลาคิด layout เนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ
มีส่วนในการคิดขนาดไหน
ใช่มีค่ะคือเราวางแต่แรกเลย
ครับ
ถ้าเราวางแปลนแต่แรกเนี่ยมันจะง่าย
อืม
เราคือเราไม่ต้องแก้อะไรเลย
อ่าฮะ
ฝั่งเนี่ยฝั่งด้านเนี่ยจะต้องเป็นน้ำ
อืม มาดูด้านนี้ฝั่งนี้จะเป็นต้องเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
อืม
ก็คือหมายถึงว่าคุณจะทำห้องอาบน้ำคุณต้องฝั่งนี้
ครับ อืม
คุณจะไปฝั่งขวางนี้ไม่ได้เราก็เลยจัดตามอาจารย์บอก
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นมันเวลาวางท่อน้ำก็ง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะต้องมาวางห้องอาบน้ำตรงนี้เหรอฮะ
นี่ค่ะก็คือในร้านเสริมสวยมันจะตรงนี้จะ
อ๋อก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยฝั่งด้านในเนี่ยนะ
ใช่ไอ้ฝั่งร้านนวดใช่นวดน้ำมันเนี่ยจะมีห้องอาบน้ำเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือแม้น้ำมันก็จะเป็นท่อเดียวกัน ท่อระบายน้ำก็จะอยู่ด้านฝั่งนู้นหมด
อ๋อ เป็นเตียงสระ
เตียงสระ
คุณผู้ชมเตียงสระหันหัวออกไปด้านนู้นตำแหน่งน้ำเลย
ใช่ น้ำตำแหน่งน้ำ
คนมานี่ก็ได้โชคลาภไปด้วยนะอย่างนี้นะ
ใช่
คนมาเหมือนมาเติมพลังไปด้วยนะ
อาจารย์บอกว่าน้ำต้องอยู่ด้านนี้
ลูกค้าก็ได้เติมพลังด้วยนะ เออ
ของแบบว่ามันก็ง่ายสำหรับเราด้วยเวลาเราวางท่อน้ำดีท่อน้ำเสียมันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนี่ที่เห็นเนี่ยตรงผนังเนี่ยก็คือ
ครับ อ่าฮะ
เป็นห้องอาบน้ำของร้านนวด
อื
ห้องอาบน้ำนะ
ม
อันนี้ก็คือห้องนวดน้ำมัน
เอามา ครับ
ในห้องนวดน้ำมันอาจารย์ก็บอกหัวต้องไปทางนี้ ตั้งแต่เตียงสระมาเลยนะที่เราเห็นก็คือทิศของมันก็คือทิศนี้
นี่ไง ครับ อืม
แล้วโซนอาบน้ำเนี่ยต้องอยู่ในโซนนี้ทั้งหมด
อ่าฮะ
ก็คือมันก็ไล่กันไปเลย
ก็เลยห้องอาบน้ำก็เลยอยู่ฝั่งนี้
ห้องอาบน้ำ ใช่ทั้งห้องด้านนี้ทั้งหมดเลยตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำทั้งหมด
ฮะ มีสองฝั่ง
ใช่
นี่คือโซนที่นวดตัวนวดน้ำมันนะฮะ
นวดน้ำมัน ใช่ อาจารย์บอกตำแหน่งนี้ก่อนเลย
ครับ
คือ ตั้งแต่แรกเลยคือไม่ใช่วางฝั่งนี้นึกออกไหมฮะให้วางด้านนี้ตามยาว
อืมครับ อืม
ยาวเข้ากลับมาในร้าน
จริงๆแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันง่ายต่อ เจ้าของร้านที่ออกแบบด้วยเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกันการวางท่อการวางอะไรมันก็อยู่ฝั่งเดียวกันอย่างที่พี่เชอรี่ว่า
ใช่ ก็ อยู่ฝั่งเดียวกัน ใช่
นะฮะ
ห้องน้ำเก่าเนี่ย
ห้องน้ำนะฮะ
ชักโครกเนี่ยหันไปหน้าร้าน
อ๋อนี่เข้ามาดูเลยนะครับ
ชักโครกเก่าเนี่ยหันไปหน้าร้าน เราก็แก้โดยการหมุนชักโครกกลับมาด้านไม่ให้หันไปหน้าร้าน
อืมจริงๆมีวิธีแก้ด้วยวิธีอื่นไหมฮะ
มีคือของเก่าเนี่ย
ครับ
ที่เพื่อนเขาก็เป็นร้านอาหารเนี่ยเราก็แก้บอกให้ใช้กระจก
อืม ครับ อืมใช้กระจกแก้
ใช้กระจกแก้
จะยังไงกระจกจะติดหันหน้ามาทางชักโครกหรือว่าหันหน้าออก
หันหน้ากระจกที่เป็นกระจกเงาเนี่ยต้องหันหน้ามาทางชักโครก
อ๋อให้หันสะท้อน
ให้หันสะท้อนแต่ว่าแหมคุณนั่งส้วมคุณเห็นกระจกมันก็
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอ้เห็นหน้าตัวเองมันตลกแหละ
ตลกอาจารย์ก็มีวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือเอาไปติดผนังด้านหลัง
อ๋อ
นึกออกไหมสมมติว่านี่เป็นผนัง
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็นชักโครกคุณก็ไปติดผนังด้านหลังโดยเอากระจกเงาเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ซึ่งเป็นผนังด้านนอก
นั่นอีกฝั่งหนึ่ง
หลังจากฝั่งนี้นะฮะ
ติดทับมา
ครับ
กระจกเงามัน
คุณก็จะไม่เห็นความเงาของกระจก
ใช่เพราะว่ามันมีผนังปิด
อ่าฮะ
แต่ว่ามันสะท้อนพวกนี้คือพลังงานคุณอย่าคิดว่ามีกำแพงแล้วมันจะหายมันไม่หาย
ไม่หายนะ
อันนี้มันคือพลังที่มองไม่เห็น
ครับ
ใช่ไหม
ต้องใหญ่ขนาดไหนกระจก
กระจกเนี่ยก็คือน่าจะแบบสะท้อนกับน้ำที่มันไหลไม่ต้องใหญ่
คือใหญ่เลยไม่ใช่เป็นกระจกบานเล็กๆอย่างนี้ไม่พอ
ต้องพอประมาณค่ะไม่บานเล็กไปไม่ได้มันต้องพอประมาณ
อ่าฮะ ครับ
นะจะไปจุดดูจุดห้องคนงาน
ครับ
ซึ่งมันลงเนี่ยมันลง81
ครับ
ซึ่งอาจารย์มีวิธีแก้อย่างหนึ่ง
อืม81ก็มีปัญหาอีกห้องคนงานนะ
ห้องน้ำนั้นน่ะคือตรงนั้นน่ะเราจะเอาห้องน้ำออกได้ไหม
อ่าฮะไม่ได้คนงานก็ไม่มีห้องน้ำอีก
ไม่ได้ ใช่ก็อาจารย์ก็มีวิธีแก้บอกว่าให้เอาต้นไม้ไปวาง
เหรอโอ้โหวางต้นไม้
ต้นไม้น้ำจบเลยเราไม่ต้องทำอะไร
จบเลย ต้นไม้ลักษณะเป็นยังไงครับ
ก็ต้นไม้พูดงพูด่างอะไรต้นไม้น้ำธรรมดา
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยห้องที่หันหน้าห้องส้วมที่หันหน้าไปหาหน้าบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ใช้กระจกแล้วก็ใช้ต้นไม้ด้วย
อืมสองอย่าง
สองอย่าง
อ๋อโอเคอันนั้นก็ถือว่าจบแก้ไขเรื่องของห้องน้ำคนงานได้
สำหรับ ใช่ห้องน้ำคนเราก็แค่เอาต้นไม้เพราะว่ามันไปอยู่ตำแหน่งที่แบบไม่ควรไปตำแหน่งห้องน้ำ
อ่าฮะ
มันก็ใช้ต้นไม้ไปตั้ง ห้องคนงานก็จบ
สุดยอดสุดยอดจริงๆ
แค่นี้ก็
แค่นี้
จบฮวงจุ้ยแล้วคือร้านนี้ก็ความสมดุลก็มีหมดทุกอย่าง
ฮะ
ที่อาจารย์
อ่าฮะ
บอกมาแล้วก็จัดตาม
ครับโอเคฮะ
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ อยู่ในร้านนวดแบบนี้นะฮะและพร้อมกับกลิ่นที่หอมหวนเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างบรรยากาศเคลิบเคลิ้มได้ไม่น้อยเลยนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยร้าน 24 by Po เนี่ยได้มีการจัดฮวงจุ้ยแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมไปแล้วว่าเขามีวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนกันได้นะครับ ตอนนี้กลับไปหาอาจารย์ที่สตูดิโอก่อนครับและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับยังมีเรื่องราวของร้านนี้อีกแต่ในส่วนของการเสริมสวยนะครับจะเป็นอย่างไรตอนนี้มาคุยสรุปกันเรื่องของโซนนวดแผนโบราณกันก่อนดีกว่านะครับเชิญเลยครับ ขอพักก่อนนะ